ครับ ได้ครับแต่ผมจัดการให้นะครับ ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ที่รัก ซื้อเสร็จหรือยังคะ
อ๋อพอดีฉันเพิ่งนึกได้นะคะว่าตู้เย็นที่บ้านก็มีอยู่ฉันไม่เอาละ
เฮ้ยแต่ผมว่าส้มมันดูน่ากินมากเลยนะดูสีก็สวยด้วยอ่ะ
เออที่รักคะ คือฉันหิวน้ำมากเลยอะค่ะคุณช่วยไปซื้อน้ำให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิคะ งั้น รอตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวเข้ามา
ค่ะ นี่ แกกล้าทำแบบนี้ต่อหน้าแฟนฉันได้ยังไงฮะ
คือ ผมว่าใจเย็นๆก่อนนะครับคุณผู้หญิงครับ
ใจเย็นๆเหรอ แกรู้ไหมว่าแกทำอะไรต่อหน้าแฟนฉันแกอยากจะลองดีกับฉันใช่ไหมฮะ
คุณผู้หญิงครับคือมีคนเขาบอกให้ผมทำแบบนี้นะครับ
ใคร
คุณผู้ชายที่เคยมากับคุณผู้หญิงไงครับ
อุ๊ย นี่
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวฉันซื้อส้มไปฝากซันเขาดีกว่าพอดีว่าซันเขาชอบกินผลไม้
คุณ เมื่อไหร่คุณจะเลิกกับมันสักทีอ่ะ
ฉันก็บอกคุณไปกี่ล้านรอบแล้วคะว่าซันเนี่ยเขาเป็นธนาคารของฉันถ้าเกิดว่าเลิกกันเนี่ยฉันจะเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะคะ
แล้ว คุณเห็นผมเป็นอะไรอ่ะ
ก็ เห็นคุณเป็นคนรักไงคะ คุณเด็ดซะขนาดนี้เนี่ย ฉันจะไม่รักคุณได้ยังไง
ถ้าอย่างนั้น เรากลับไปหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่าไหม ผมเห็นส้มแล้ว ผมรู้เลยว่าผมจะทำอะไรกับส้มอันนี้
ได้ค่ะ ฉันต้องจัดการตัวปัญหาให้ได้
ที่รัก นี่ค่ะน้ำ
เดี๋ยวฉันขอเคลียร์ธุระก่อนได้ไหมคะคุณกลับไปรอที่บ้านก่อนเลยค่ะ
ให้ผมไปด้วยไหม
อ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะเดี๋ยวฉันรีบตามไป
แล้วแต่คุณแล้วกันนะแล้ว นี่ไม่ซื้อแล้วเหรอ
เออไม่เอาแล้วอะค่ะพอดีว่าของที่บ้านยังมีอยู่เลย
โอเคงั้นผมไปรอที่บ้านนะ
รัก
นี่ อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
คุณเป็นอะไรที่รักทำไมคุณหงุดหงิดแบบนี้
ยังจะกล้าถามอีกเหรอ คุณเนี่ยเกือบจะเป็นสาเหตุให้ฉันกับสามีต้องแยกทางกันแล้วรู้ตัวหรือเปล่า
คุณพูดอะไรของคุณอ่ะผมไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจใช่ไหมงั้นมาดูนี่ มานี่เลย แกเป็นคนใช้คนขายเนี่ยมาเขียนนี่ใช่ไหม
เขียนอะไรคุณ ไม่ใช่ผม
คุณไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้นแหละ
ที่รัก แก้ตัวอะไรล่ะ ผมไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำไม่เคยคุยเขาสักคำ แล้วผมจะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะคุณ
ไม่รู้แหละแต่คุณเนี่ยเกือบจะทำให้ธนาคารของฉันหลุดมือไป ฉันจะเลิกยุ่งกับคุณ
มิ้น ทำไมคุณพูดกับผมแบบนี้อ่ะ คุณเคยรักผมบ้างไหม
รักเหรอ ฉันก็เห็นแกเป็นแค่คู่นอนเท่านั้นแหละ ฉันไม่มีวันทิ้งคนรวยๆอย่างซัน มาคบคนจนๆเหมือนแกหรอก
แต่คนรวยๆอย่างผมเนี่ย สามารถทิ้งคนรวยๆอย่างคุณได้ใช่ไหม
เฮ้อซันคะคุณฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแล้ว ต่อไปนี้คุณกับผมเนี่ย เราไม่ต้องเจอกันอีกนะ ลุงครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ย ได้รู้ธาตุแท้ของคน
ซัน เออ แชมป์คะคือไหนๆฉันก็เลิกกับซันแล้วอะเราก็ไม่ต้องหลบซ่อนใครแล้ว <laughs> ฉันรักคุณนะคะ
<laughs> อีทุเรศ ผู้หญิงอย่างแกเนี่ย มันก็เป็นได้แค่คู่นอน ไม่ควรได้ความรักจากฉันหรอก
แชมป์ เพราะแกคนเดียวเลยไอ้คนขายผลไม้ แกไม่น่ามาแสยุ่งเรื่องของคนอื่นเขาเลยอะ แล้วมันพังแบบนี้ฉันจะทำยังไงแกต้องรับผิดชอบ
หุบปาก ถ้าไม่หุบปากจะเอาส้มยัดปาก ไม่ ที่มันเกิดเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเพราะความเลวของแก สมน้ำหน้า